รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
PM สองจุดห้า เนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคการจราจร
ค่ะ
ถ้าซื้อใหม่ๆก็ก็ก่อเหมือนกันแต่ว่ายังก่อน้อย ถ้าถ้าใช้ก่อน้อยเนี่ยมันจะมีมาตรฐานเขาเรียกมาตรฐานยูโรห้า
และอย่างบ้านเราทุกวันเนี่ยก็ยังไม่ได้บังคับว่ารถที่จะขายในบ้านเราต้องระดับยูโรห้าก็ยังไม่บังคับอีก คือการที่นโยบายว่าจะได้ให้คนมีรถใหม่ๆใช้มันก็ดีแต่ทีนี้รถเก่าๆคุณจะทำยังไงคุณมีนโยบายอะไร support รถเก่าไหม
สวัสดีค่ะ แพรอัชราวัลย์ลัคนาทินนะคะ ท้องฟ้าขาวๆที่ดูเผินๆแล้วคล้ายกับหมอก แต่แท้ที่จริงแล้วนั่นคือฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 ค่ะ ซึ่งพวกเราชาวกรุงเทพแทนที่จะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆในช่วงหน้าหนาวนะคะ กลายเป็นว่าเราจะต้องมาเผชิญกับฝุ่น PM2.5 ขาประจำที่มาทุกปีค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและสุขภาพของพวกเราค่ะ แล้วนี่ก็ใกล้เวลาที่ฝุ่น PM2.5 จะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราเลยจะลงพื้นที่เพื่อไปสอบถามถึงผลกระทบ และวิธีการเตรียมรับมือฝุ่น PM2.5 สำหรับผู้ที่จะต้องเผชิญกับฝุ่นค่ะ คุณพี่คะหนูขอสัมภาษณ์เรื่องฝุ่น PM2.5 หน่อยได้ไหมคะ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วค่ะคุณพี่ คุณพี่คิดว่าฝุ่น PM2.5 นี่มันเกิดจากอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็ต้องมลภาวะหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นควันรถหรือไม่ก็การเผาขยะ
ก็มาจากการก่อสร้าง การเผาขยะควันรถบางบางคันน่ะแต่งแบบควันดำงั้นน่ะ
การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ หรือว่าจะเป็นการเรื่องการก่อสร้าง ซึ่งเป็นสองสาเหตุหลัก ๆ เลย
ว่าน่าจะเกิดจากรถยนต์ดีเซล
ดีเซลใช่ไหมคะ
ครับ
คาดว่ามาจากโรงงานนะครับสิ่งที่ก่อสร้างภายในกรุงเทพอะครับผม
หลักๆก็คือมันเป็นฝุ่นที่มันละเอียดมาก แล้วก็มันก็มากับฝุ่นควันรถหรือไม่ก็จากโรงงานภาคอุตสาหกรรมก็มี
ถ้าผมคิดนะหนึ่งเลยนะมันคือควันรถที่เป็นควันดำอ่ะมันเยอะมากอ่ะบางทีผมคิดว่ามันอาจจะเป็น PM2.5 ได้
พวกควันเผาขยะเผาอะไรก่อสร้างเลย
ครับก็เกิดจากสิ่งแวดล้อมต่างๆมั้งครับ มันก็เป็นพิษกับคนอ่ะก็ต้องระวัง
ไซต์งานก่อสร้างครับแล้วก็พวกการเผาไหม้ของรถดีเซลครับ
ก็มีพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเมล์หลายอย่าง
แล้วเราเองเนี่ยต้องเดินถนนแบบนี้ เจอกับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะว่าระบบทางเดินหายใจ เพราะว่ามันก็ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายใช่ไหมคะแล้วซึ่งซึ่งปกติเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอะแล้วพอเรามาเจออะไรพวกนี้มันจะทำให้เราป่วยง่ายขึ้นและอย่างหนึ่งเวลาหายใจมันจะแสบจมูกด้วยบางทีก็อาจจะแบบแสบตามีมีผลกระทบตาเป็นผื่นคันด้วยอาจจะเป็นได้ครับ
แล้วมันก็จะส่งผลไปเรื่องของการทางเดินหายใจแล้วก็เป็นเรื่องของปอด
ก็จะมีเรื่องของเวลาไปออกกำลังกายมีข้อจำกัดก็วิ่งตามสวนก็ค่อนข้างจะ น้อยลงกว่าเดิม
ออกกำลังกายผมก็ออกในยิมอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากครับผม
มันก็เป็นอันตรายกับทางเดินหายใจเนาะอย่างพี่โดนเต็มๆอ่ะโดนฝุ่นทั้งวันอ่ะมันก็ทำให้ร่างกายมันไม่สบายบ่อยแล้วก็เจ็บคอนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็อันตรายต่อปอดมันเห็นผลในระยะยาวพี่
มันทำให้เด็กหายใจไม่สะดวกทำให้แบบว่าเด็กเป็นโรคปอดหอบหืดอะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่มีวิธีการเตรียมรับมือยังไงบ้างไหมคะแบบเตรียมหน้ากากอนามัยไว้หรือว่าซื้อเครื่องฟอกอากาศหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ
เออโดยส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ ออกมาเดินริมถนนบ่อยมากนะยกเว้นแต่ว่าไปไหนมาไหนแต่ว่าถ้าหากใครที่ต้องออกมานอกบ้านบ่อยๆหรืออยู่ในที่ชุมชนหรือว่าอยู่ในริมถนนก็ควรจะเตรียมเอาไว้
เท่าที่ดูก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่าเดิมนะสำหรับผม
การป้องกันตัวเองได้มากที่สุดนะคะที่เราจะ save ตัวเองได้มากที่สุดก็คือหนึ่งคือการใส่แมส
ก็เหมือนเดิมเราก็ใส่แมสปิดปากเหมือนเดิม <laughs> เราก็ใส่อยู่แล้ว
เลือกแมสยังไงคะวิธีเลือกหน้ากากอนามัยของคุณพี่ ปกติใช้เป็นหน้ากากผ้าเราก็ซัก
ซักซักทำความสะอาดทุกวันนะคะ
ผมก็เลยเลือกที่จะตามโซเชียลกับการที่ใส่แบบนั้นนะครับแต่ถ้าแมสแฟชั่นเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างใส่ให้ match กับชุดแต่ก็ถือว่าก็ใส่แมสครับ
แมสที่ดีเนี่ยมันแล้วแต่มันแล้วแต่บุคคลเนาะคือเป็นคนที่ชอบลืมก็เลยจะใช้แมสผ้าที่ใช้คล้องคอค่ะ
คิดว่าปัญหาของมลพิษหรือว่าฝุ่น PM2.5 มันน่าจะดีขึ้นได้ยังไงบ้างคะมันควรจะเริ่มที่ตัวเองก่อนหรือว่าทางรัฐควรจะมีมาตรการยังไง
คนเราควรมีจิตสำนึกก่อนเราเราต้องมองถึงผลกระทบโดยรวมก่อนเราอย่ามองถึงความชอบหรือว่าความสะดวกสบายโดยโดยส่วนตัวเราต้องมองถึงว่าผลกระทบอันนี้เราจะไปส่งผลถึงใครบ้าง
ผมว่าเริ่มที่ตัวเราเนี่ยครับการเดินทางถ้าสะดวกแบบมาทางรถประจำทางหรือว่าทาง บี ที เอส ก็น่าจะช่วยลดได้ในระดับหนึ่งครับผม
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของการที่การใช้รถส่วนตัวในยามจำเป็นและหันมาใช้รถสาธารณะจะดีที่สุด
เราก็อากาศบ่อยๆก็มันก็ลดควันดำไปหน่อยนะดีเซล ควันดำมากบางทีก็เช็คผู้ฉี่เช็คปั๊ม
พวกรถพวกนี้ค่ะมันก็ต้องซ่อมแซมตามตามอายุตามกำลังนะคะไม่ใช่ปล่อยจนโทรมแล้วก็ในที่สุดฝุ่นทุกอย่างมันก็ออกมา
รถที่มีควันดำอ่ะตำรวจก็ไม่ได้จับอะไรอยู่แล้วอ่ะคือผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะก่อให้มันเกิด ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
เขาน่าจะปรับปรุงในเรื่องของรถของเขาอะในเมื่อคุณจะไม่ save รถของคุณก็ไม่เป็นไรแต่คุณควรจะ save โลกหรือ save คนอื่นเขามั่ง
กฎหมายเราห้ามรถควันดำไปตรวจสภาพรถยนต์น่ะควันดำเขาไม่ให้ต่อทะเบียนแต่ก็ยังมีเห็นรถควันดำวิ่งอยู่เต็มท้องถนนเหมือนกัน
PM สองจุดห้า เนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคการจราจร
ค่ะ
และอย่างบ้านเราทุกวันเนี่ยก็ยังไม่ได้บังคับว่ารถที่จะขายในบ้านเราต้องระดับยูโรห้าก็ยังไม่บังคับอีกแต่ถามว่ากระบะดีเซลในบ้านเรา มันยังไปไม่ถึงยูโรห้าก็คือเอาเป็นว่าถ้าพ้นจากยูโรห้าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วเป็นรถไฟฟ้าแล้ว